สนับสนุนโดย ริโก้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Golf Rule รายการที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับกฎกติกามารยาทในกีฬากอล์ฟค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าลูกอยู่ในบังเกอร์ และมี loose impediment กับสิ่งกีดขวางอยู่ นักกอล์ฟสามารถทำอะไรได้บ้าง และกฎกติกาข้อนี้จริงๆแล้วเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ทำไมวันนี้เงียบๆกันจังเลย เงียบจังจะจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวรีบตีหน่อย
ได้
นัดกินข้าวที่บ้านไว้
ไปไหน
เดี๋ยวผมมาตีแล้วนะ ผมมาตีนะ
อ่าเชิญก่อนเลยถ้ารีบไปก่อนเลยอ่ะ
โอเคโอเคสวย
โอ้โห
เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป
ฮึบ
โอ้
โอ้โห
เต็มบ่อ
เหมือนจะ
เหมือนจะบ่อนั่นแหละ
บ่อนั้นเลย
โอ้โห
อ้าว
ตาม
ตามไปแล้ว
ไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกัน
ไปอยู่ด้วยกัน
ไปไปรีบ
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
ข้าวข้าว เที่ยงนะเนี่ย
โอ้โห
อ้าว
โอ้ยลาย
เล่นไงเนี่ยลูกเนี้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ผมจะเอากิ่งไม้ออกไง
เดี๋ยวออกไม่ได้ออกได้ไง
มันจะเป็นปรับแต่ง
เฮ้ยปรับแต่งลายป่ะเนี่ย
อ่านกฎมาแล้วได้ดิ
กดไหน
กดที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย คุณจะ
เนี่ยเอาหยิบ
ไม่ได้
มันสามารถเอามือหยิบออกได้เลยไม่ใช่เหรอ
ครับสวัสดีครับกอล์ฟรูครับ
สวัสดีครับ
หลุมนี้หลุมนี้มีอะไรให้ช่วยครับ
คือมันมีเศษใบไม้ก้อนหินอย่างเงี้ยอยู่ตรงลูกผมนะฮะ ผมสามารถหยิบออกได้ไหมฮะ
ครับในบังเกอร์นะครับแล้วก็ที่อื่นๆเนี่ยนะครับกรณีนี้มีอยู่สอง สองเรื่องนะครับที่จะหยิบของออกเนี่ยสิ่งแรกก็คือ loose impediment ที่เป็นสิ่งธรรมชาติที่ร่วงหล่นจากต้นไม้หลุดร่วงมาแล้วอยู่บนพื้น เช่นใบไม้กิ่งไม้ก้อนหินนะครับ ก็หยิบออกได้ทั้งในบังเกอร์แล้วก็ในพื้นที่ปรับโทษนะครับ แต่การหยิบเนี่ยลูกต้องไม่เคลื่อนที่ ถ้าลูกเคลื่อนที่จะมีโทษปรับหนึ่ง stroke เอาลูกกลับไปวางที่เดิม แล้วไม่ต้องนำใบไม้กลับมาวางที่เดิม เรื่องที่สองนี่ก็คือสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้น เราจะเรียกว่าสิ่งกีดขวางเคลื่อนย้ายได้ อะไรที่เคลื่อนย้ายได้โดยง่ายที่มนุษย์ทำขึ้นมา เช่นถุง scorecard เศษดินสอเศษทีร่วงอยู่บนพื้นแล้วนะครับ เราก็หยิบสิ่งนั้นออกถ้าลูกเคลื่อนที่ไม่มีโทษปรับเอาลูกกลับมาวางที่เดิม ตอนนี้มีกรณีหนึ่งว่าถ้าเผื่อลูกอยู่ในถุงอยู่ในหรืออยู่บนสิ่งกีดขวางที่เคลื่อนย้ายได้เนี่ย อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งคือต้องหาจุดอ้างอิงใต้ถุง แล้วก็วัดถึงช่วงไม้กอล์ฟโดยใช้ไม้ยาวที่สุดในถุงที่ไม่ใช่พัตเตอร์ มาวัดเพื่อหาพื้นที่ผ่อนปรนในการ drop ลูก ตรงนั้นก็ไม่มีโทษปรับนะครับ กรณีนี้นะครับ ดูครับว่าการหยิบเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้ลูกเคลื่อนที่
ถ้างั้นผมหยิบใบไม้ออกแล้วก็เล่นต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ ระวังลูกเคลื่อนที่นะครับ
เฮ้ยระวังระวังนะ
เฮ้ย
อันนั้นแน่
เฮ้ยระวังนะระวังนะ
ระวังลูกเลื่อนมาจบเลยนะ ลายดีเยอะ โอ้โห
เคลียร์ชัดทุกกฎ
Professional Game
Professional Go
ไป
ลิโก้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกฎกติกาในข้อนี้ เดี๋ยวยังไงจะรบกวนให้อาจารย์แดงนะคะ ทบทวนให้ท่านผู้ชมฟังกันอีกรอบค่ะ
Loose impediment เนี่ยคือสิ่งธรรมชาติที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นใบไม้ก้อนหิน
ค่ะ
กิ่งไม้อะไรต่างๆ ที่หลุดจากต้นแล้ว
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งหลุดแล้ว แต่ยังค้างอยู่บนต้น
ค่ะ
หรืออยู่ตรงลำต้นนะครับก็ถือว่าเป็น loose impediment
ค่ะ
ถ้านักกอล์ฟไปหยิบแล้วทำให้ลูกเคลื่อนที่จากการหยิบนะครับ
ค่ะ
ก็มีโทษปรับหนึ่ง stroke นำลูกมาวางที่เดิม
ค่ะ
ไม่ต้องนำ loose impediment ไปที่เดิม
ค่ะ
นะครับยกเว้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนกรีนหรือบนพื้นที่ตั้งที
ค่ะ
นะครับจะไม่มีโทษปรับ
อ๋อค่ะ
ส่วนสิ่งกีดขวางเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น scorecard กระดาษขวดน้ำอะไรต่างๆ
ค่ะ
พวกนี้แม้กระทั่งทีนะครับทีตั้งลูกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งกีดขวาง
ค่ะ ค่ะ
ถ้านักกอล์ฟไปหยิบสิ่งกีดขวางออก
ลูกขยับ
ลูกเคลื่อนที่ไม่มีโทษปรับ
อ๋อค่ะ
เอานำลูกมาวางที่เดิม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาสิ่งกีดขวางนั้นออกไป
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเคลียร์กันไปแล้วนะคะสำหรับประเด็นนี้ ก็อยากฝากแนะแนะนำท่านนักกอล์ฟนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าจะหยิบ loose impediment ออกจากลูกเนี่ยระวังนะคะ อย่าให้ลูกขยับนะคะ เพราะว่าถ้าขยับเนี่ยหนึ่ง stroke ไปตามระเบียบนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ามีและอาจารย์แดงจะมีกฎกติกาข้อไหนมาฝาก รอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ริโก้